สวัสดีครับ เจอนี่ Update นะครับ ในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของน้องแมวที่อยู่ตรงนี้นั่นเอง แมวตัวนี้มีชื่อว่าหมอกนะครับ ก็ถือว่าเป็นแมวพันธุ์ไทยที่มีลักษณะที่น่ารักอีก ตัวหนึ่งนะครับ แต่ยังไงก็ตามวันนี้เรื่องราวที่เราจะมานำเสนอนั้นนะครับ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ทาสแมวก็คงจะชอบนะครับ ว่าแน่นอนนะครับว่านิสัยของแมวหลายๆคนก็คงจะรู้แล้วนะครับ ว่าถึงแม้เขาจะมีความน่ารักนะครับ แต่ก็มีความเป็นตัวของตัวเองเนี่ยสูงมากๆเลยทีเดียวนะครับ โดยบางครั้งเนี่ยอาจจะดูแบบว่าเย่อหยิ่งไม่สนใจเราไปด้วยซ้ำนะครับ แต่ถือว่าอันนี้เป็นเสน่ห์ของแมวที่ทำให้ทาสแมวหลายๆคนเนี่ยหลงรักแน่นอนเลยนะครับ ในสไตล์ของความน่ารักในความเย่อหยิ่งของมัน แต่ยังไงก็ตามนะครับ แมวบ้านเนี่ยก็ถือว่าเป็นนักล่า แล้วก็เป็นสัตว์ที่ได้ชื่อว่าทำลายความหลากหลายทางชีวภาพอันดับแรกๆของโลกเลยทีเดียว เพราะว่ามีการวิจัยออกมาแล้วนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักวิทยาศาสตร์หลายคนถึงกับขนานนามว่าตัวของแมวเนี่ยก็คือความหายนะของระบบนิเวศ แล้วก็เป็นหนึ่งในตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดการสูญพันธุ์ครั้งยิ่งใหญ่ของระบบนิเวศด้วยนะครับ เพราะเนื่องจากว่านิสัยรักอิสระของแมวเนี่ยแหละนะครับ ก็เลยทำให้แมวบ้านหลายๆตัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งหมอกตัวเนี้ยนะครับ จริงๆแล้วเขาก็ไม่ค่อยจะอยู่บ้านเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเขาก็ชอบที่จะออกไปเดินอยู่บริเวณนอกบ้านนะครับ ไปผจญภัยต่างๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นแมวที่ชอบสิ่งแวดล้อมแบบเปิดหรือ Free Roaming Cat นั่นเองนะครับ แน่นอนสิ่งที่เขาต้องการที่จะออกไปนอกบ้านนั้นนะครับ เพื่อที่ไปวิ่งเล่นไปจับนกจับแมลงสัตว์เลื้อยคลานหรือแม้กระทั่งสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็กๆ ไม่ว่าจะเป็นหนูหรือกระรอกต่างๆนะครับ อันนี้ก็ถือว่ามีความสำคัญต่อระบบนิเวศมากๆเลยทีเดียว นั่นก็เลยเป็นสาเหตุว่าทำไมแมวถึงเป็นตัวการสำคัญที่ทำลายระบบนิเวศนั่นเองนะครับ ในสหรัฐอเมริกานะครับเขาคาดว่ามีแมวที่มีเจ้าของเนี่ยอยู่ประมาณ แปดสิบสี่ ล้านตัว ในขณะเดียวกันแมวที่เป็นแมว ที่ไม่มีเจ้าของเนี่ยรวมๆกันก็อีกประมาณ สามสิบถึงแปด ล้านตัวด้วยกัน เพราะฉะนั้นผู้เชี่ยวชาญก็เลยประเมินว่าในแต่ละปีนะครับแมวในสหรัฐอเมริกาเนี่ยสังหารนกไปมากกว่า สี่พัน ล้านตัวเลยทีเดียว แล้วก็รวมไปถึงสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอีกประมาณ สองหมื่นสองพัน ล้านตัวเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น นักฆ่าแห่ง ชุมชนก็ว่าได้นะครับ แต่ยังไงก็ตามนะครับ ก็มีงานวิจัยของดอกเตอร์ฟิลิป โรดแมนจาก University of South Australia นะครับ ระบุมาว่า มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของแมวเลี้ยงแบบปล่อยนั้นออกไปเตะเตะไปไกลเกินกว่าที่เจ้าของจะตระหนักนะครับ สิ่งที่ดีสุดก็คือเราควรจะเลี้ยงแมวในระบบปิด เพราะว่าการเลี้ยงแมวในระบบปิดนั้นนะครับ ก็จะเป็นผลดีต่อตัวของแมวเองด้วย ในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ เพราะว่าตัวของแมวเองเนี่ยก็ไม่ต้องไปเสี่ยงกับอันตรายที่อยู่นอกบ้านไม่ว่าจะเป็นจากคนหรือจากอุบัติเหตุต่างๆ และแน่นอนนะครับว่าปลอดภัยต่อเจ้าของที่ไม่ต้องไปเสี่ยงต่อการรับเชื้อโรคจากสัตว์เลี้ยงโดยไม่ตั้งใจ เพราะว่าการที่เขาออกไปข้างนอกเนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่าไปสัมผัสอะไรมาบ้างนะครับ ก็ถือว่าถ้าเกิดเราเลี้ยงในระบบปิดเนี่ยก็จะมีความปลอดภัยทั้งตัวของสัตว์เลี้ยงและเจ้าของ รวมไปถึงความปลอดภัยต่อสิ่งที่มีชีวิตอยู่ในระบบนิเวศรอบๆบ้านเรา แล้วก็สิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบๆบ้านเราด้วย แต่จริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องนี้จะโทษน้องแมวอย่างเดียวทั้งหมดเนี่ยก็อาจจะถือว่าไม่ยุติธรรมนะครับ เพราะเนื่องจากว่าก็เป็นสัญชาตญาณของเขานะครับ แล้วก็ไม่ใช่สาเหตุหลักทั้งหมดของการสูญพันธุ์หรือการเปลี่ยนแปลงของระบบนิเวศบนโลกใบนี้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยปัจจัยสำคัญที่สุดก็คือมนุษย์เราทุกคนต่างหากนะครับ ที่เราควรจะต้องมีการช่วยกันดูแลแล้วก็ป้องกันรักษาฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่ให้ยืนยาวและมีความยั่งยืนต่อไปในอนาคตข้างหน้าครับ